สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้กับช่องหมีก tg นะครับวันนี้ก็จะมาสอนทำสกินรถบรรทุกนะครับนะฮะก็มาบอกกันก่อนนะครับว่าใช้แอป pixellab ในการทำนะครับนะฮะส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นไปดูในคลิปได้เลยครับผม intro มา
เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยโอ้สาวสวยสายไว้วงหลงแซมเออ ดวงใจเอ้ยคือเสืออีเลลายย้ำไอายตาตอบที่หักหลายกะดอได้ลาสวยสาว
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้กับช่องหมี tg นะครับวันนี้ก็จะมาสอนทำสกิน Truck Simulator Ultimate นะครับนะฮะโดยใช้แอป pixellab นะฮะมันครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำของ การทำแบบตัดแปะนะพื้นหลังก่อนนะครับนะฮะทุกอย่างเลยผมสอนวันนี้แหละนะครับนี่ก็เป็นสกินของ Ford นะครับนะฮะส่วนที่เป็นสีขาวนะครับคือส่วนที่สามารถเอาภาพไปตัดแปะลงได้นะครับแต่ส่วนที่เป็นสีอื่นๆเนี่ยสีดำสีแดงอะไรเงี้ยนะเป็นส่วนประกอบของรถนะครับไม่สามารถตัดแปะได้นะครับได้แค่สีสีขาวเท่านั้นนะครับ นะฮะวิธีการได้ครับกดคำว่าบวกครับ นะครับอยากเอารูปมาใส่กดบวกครับ นะครับแล้วก็กดคำว่า from gallery ครับนะฮะเชฟก็ได้นะครับรูปร่างผมเอา from gallery ดีกว่า ครับแล้วก็เลือกไฟล์มาครับ นี่หมอรูปนี้มานะครับ ผมจะแต่งอ่าหลังรถก่อนนะครับนะฮะถ่ายรถก็ เลื่อนไปตำแหน่งที่เราอยากจะแต่งครับอยากจะอยากจะแต่งตรงไหนนะครับ นะฮะก็ยืดขยายภาพได้นะครับนี่ครับ ถ้าเราเห็นว่ามัน มันยังแบบมันไม่รู้จะตรงไหมเราก็กดคำว่า opacity ครับเพื่อปรับความโปร่งโปร่งใสนะครับ ปึ๊บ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 นี่ครับเห็นไหมครับมันจะโปร่งใสนะฮะเราก็จะเห็นว่าเห็นไหมสกินเราจะอยู่ประมาณไหนแล้วก็จัดให้มันเข้ากับรูปก็ได้นะฮะ นี่ยืดขยายเอามันอยู่ยาวนี้แล้วก็ทำให้ยาวมานะฮะ ปึ๊บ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 ให้มันยาวถึงนี่เลยโอเค นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะใส่รูปของเราลงไปเนี่ยบนสกินเนี้ยจะจะทำยังไงนะครับแล้วก็มาดูกันอีกรอบนะครับ กดบวกครับกด from gallery ครับนะฮะแล้วก็มันจะไปที่อัลบั้ม Eraser ของผมนะฮะ นี่ครับอุปกรณ์ทำปกนะฮะ มี truck ครับเอ truck เรียบร้อยเอา truck มาใส่นะฮะก็สามารถตัดให้มันเข้า เข้ากับ รถนะฮะได้เลย นะครับแล้วก็เลือกมาใส่นะฮะ คือฟอร์ดนะครับตรงซ้ายมันจะมีขอบนะต้องวางตรงกลางๆเยื้องไปทางซ้ายนะครับสำหรับรุ่นฟอร์ดนะ แต่ก็ถ้าอยากให้รูปนะครับมี สีที่สดขึ้นนะครับเราก็ต้องเลือกคำว่า color filter ครับนะฮะ แล้วก็คำว่า saturation เนี่ยคือ เอช ยู อี ก็คือปรับสีนะครับนะ เดี๋ยว refresh ก่อน แล้วก็ saturation นะครับ ก็คือปรับความสดนะ ผมปรับสักความสดสักสิบแล้วกันนะครับ brightness ก็คือความสว่างนะครับ ผมจะปรับสักห้านะ contrast ก็คือ contrast นะฮะเนี่ยความความตรงข้ามนะ สีตรงข้าม อ่าผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ contrast นะฮะ เห็นไหมก็เริ่มสวยแล้วเห็นไหม ถ้าอยากให้รูปมีเงาทำยังไงนะครับ กดคำว่า shadow ครับ นี่นะครับนะฮะ shadow นะครับ สามารถปรับความแรงของเงาได้นะครับ นี่ก็สามารถปรับได้นะครับเงาไปทางไหนนะครับซ้ายขวานะ นี่บนล่างนะครับ x y นะครับ นะปิดก่อน โอเคครับ อันนี้ก็เราก็ได้นะครับ ผมนะฮะ ครับ ถ้าอยากใส่ตัวอักษรครับทำยังไงนะครับ กดคำว่าบวกครับ บวกครับ มันจะมี new text นะฮะ เห็นไหมคำว่า new text นะฮะ ถ้ากดไปที่รูปตัว A ครับ A นะครับ แล้วกดคำว่า edit ครับ นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนไปเลยครับ ผมจะเขียนว่าคำว่าทีมงานนะครับ ทีมงาน โอ้เดี๋ยวนะปุ่มอัด เดี๋ยวชนปุ่มอัดแป๊บนึง โอเคคำว่าทีมงานมาแล้วครับ ผมก็วางตรงนี้นะครับ ผมอยากจะใส่สีนะครับ ก็เลื่อนมาที่คำว่า color นะครับนะรูปถังสีนะครับ แล้วก็เลือกสี ผมชอบสีแดง อ่า ครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ กดคำว่า เอ บี font นะฮะ เอ บี ครับที่เป็นฟอนต์นะ นะครับ นี่ครับก็มีฟอนต์หลาย ๆ แบบให้เลือกเลยนะครับ นะ ผมก็ชอบ Blocker Sans นะ แต่ว่าผมมีฟอนต์ที่ผมโหลดมานะครับ นี่คือฟอนต์ที่โหลดมานะ ฟอนต์แซลมอนนะกัน ชอบฟอนต์แซลมอนนะครับ ขยายได้นะ โอเคนะครับ ถ้าอยากให้รูปเป็นตัวเอียงตัวหนาอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับได้นะฮะ นี่คือตัวหนาครับ นี่คือตัวเอียงนะฮะ ก็มีขีดเส้นใต้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่คือลบทุกอย่างนะฮะ ครับ อืม ถ้าอยากจะปรับความกว้างความระยะห่างตัวอักษรก็ปรับได้นะครับ ในระยะห่างนะฮะ อันนี้ก็คือระยะห่างบรรทัดนะครับสำหรับมีสองชั้นนะ ผมมีชั้นเดียวนะครับ แล้วก็อยากให้รูปเป็นสามมิติทำยังไงนะครับ กดคำว่า สาม ดี Text ครับ กดไปเลยครับ นี่ครับ ปรับตามนี้นะฮะ ที่เขาปรับให้แล้วเนาะ ผมว่ามันจะมีสีดำๆผมไม่ชอบนะครับ ผมก็จะกดปิดตรงนี้ครับ enable นะฮะ ปิดเลยนะครับ แล้วก็เราจะเพิ่มเงาโดยการกด shadow ครับ นี่นะฮะ shadow shadow กดแล้วกดตรงนี้นะครับ ให้เงาหนาขึ้นนะฮะ ผมจะเงาสีขาวดีกว่านะครับ เส้นขอบของตัวอักษรนะครับ ต้องกดคำว่า stroke ครับ stroke นะฮะ เนี่ยบอกเลยคนตัดตัดกันตายนะฮะ กดเลื่อนนะครับ เนี่ยมันดูมืดใช่ไหมผมก็เปลี่ยนสีเป็นสีขาวครับ นี่นะครับ เดี๋ยวปรับให้มันตรงกลางแล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะฮะ ครับ แล้วก็ กลับมาที่รูปรูปพื้นหลังนะครับ เราก็มากลับมาที่คำว่า opacity นะครับ นี่ครับ ถ้ามันได้แล้วก็กด opacity เลยครับ นี่ให้มัน อ่า ได้แล้วหนึ่งส่วนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำทุกส่วนกันเลยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวตัดไปตอนทำทุกส่วนเสร็จนะครับ มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า อ่า ที่รูปภาพอะของของหัวลากนะครับ มันจะมาทับกับของท่อนะครับ เราจะมีวิธีการแก้นะครับ คือต้องหารูปอีกรูปหนึ่งมานะครับ ผมก็เอารูปเดิมนี่แหละครับ กดคำว่า copy ครับ copy นะฮะ copy มาสักรูปหนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะต้องเอามาทับตรงนี้นะครับ ทับ layer กันนะฮะที่ท่อนะฮะ นะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้ไม่ให้มันทับกันนะครับ โอ้ยครับทุกคนนะครับ เมื่อทำ skin เสร็จแล้วนะครับ ผมก็มี trick แนะนำนะฮะในการทำ skin นะครับ คือ skin เนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งครับที่เล็กๆมากนะครับ เราไม่สามารถแบบใช้จอใหญ่ทำได้แล้วต้องซูมนะครับ นะฮะวิธีการซูมคือกดรูปแว่นขยายครับบวกเนี่ยนะ เห็นไหมครับ มันจะไม่เลื่อน layer นะครับ เวลาซูมเนี่ยเราสามารถซูมไปไหนก็ได้นะครับนะซูมเพื่อมาแก้ไขตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ยนะนี่รูปเล็กๆผมก็ใส่นะครับ โดยการซูมนะครับแต่ถ้าอยากจะกดเลิกซูมนะครับ เพื่อแก้เล็กๆก็กดกดที่แว่นขยายซ้ำครับ เห็นไหมครับ มันก็สามารถแก้ได้นะครับ นะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่ทำ skin แบบทับกันอ่ะ มันจะซ้ำ layer กันนะครับ เราจะต้องเลื่อน layer ขึ้นมานะครับ โดยกดรูปสี่เหลี่ยมสองชั้นนะที่ว่าซ้อนกันอ่ะนะ กดรูปนี้นะครับ เพื่อเลื่อน layer นะครับ เห็นไหมครับ นี่รูปไหนซ้ำมันอยู่นะ นี่ครับ รูปพี่กันจีนะครับ นี่ติดอยู่ตรงนี้หนึ่งรูปนะฮะ โอเคขึ้นมาแล้ว รูปเหมือนจีนะครับ อีกหนึ่งรูปนะฮะ อ่า นี่เดี๋ยวขึ้นมาก่อนแป๊บหนึ่งโอเคครับขึ้นมาแล้วนะครับผมนะฮะเห็นไหม นะครับเดี๋ยวมันไม่ตรงกันแก้แป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคนนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับเราต้องมา save กันนะครับ กดคำคำว่า save เนี่ยกดคำว่านี่ครับกดรูปบนนะฮะ ที่เป็นกล้องถ่ายรูปอะรูปไฟล์อะนะกด save ครับกดคำว่า save image ครับ นี่นะครับแล้วก็เลือกเป็นผมเลือกเป็น เจ พี จี Custom นะครับตามที่เขาบอกเลยนะ นะครับกด save to gallery gallery ครับ เดี๋ยวเราไปในเกมก็มาใส่ skin ที่เราทำนะครับได้วิธีเดิมนะครับ
เรามาเลยนะเรา
add แล้วก็ gallery ครับ นะครับแล้วก็รูปเลยครับที่เราทำเมื่อกี้นะเห็นไหมครับได้แล้วครับ มาดูกันว่าเป็นไงบ้าง <laughs> โคตร skin โคตรเอ๋อเลย <laughs> เออใช้ได้อยู่นะโอเค นะครับอุ้ยเออตรามันเข้าเป๊ะอุ้ยป้ายช่องติดตรงนี้นะครับไม่เป็นไร <laughs> แล้วมันทับทำไมเดี๋ยวตรงนี้ผมต้องแก้นะครับมันทับกันอยู่นะฮะ โถ่เอ้ยเสียดายนะครับ นะทับกันนะแล้วผมก็ต้องแก้นะ ครับวันนี้ก็เป็นการลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็นะใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะครับนะวิธีการสอนจะมีอีกหลาย trick นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนคลิปหน้านะครับตอนนี้ก็เพิ่งกลาไปก่อนนะครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับร้อยแรงกันพี่น้องเออวู้